ทุกคนไม่ต้องกลัวเลยวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ประสบความสําเร็จนั่นแสดงว่ามันเป็นสัญญาณแห่งความสําเร็จของคุณทุกคนคะใครที่ยังไม่ประสบความสําเร็จนะคะสวัสดีจากพี่นุ่มเขาไม่ได้ยินท้าพี่นุ่มอะไรเลยนะคะอแค่ทักทายพี่นุ่มเฉยๆนะคะทุกคนลองคิดดูนะคะสมมติว่าวันนี้เราเรียนรู้กับทุกสรรพสิ่งอะคะ่ะ ชีวิตมันจะง่ายมากๆคนที่ไม่สําเร็จตอนนี้คุณจงรู้ไว้เลยมันเป็นสัญญาณแห่งความสําเร็จในอนาคตคนที่ล้มเหลวมันเป็นสัญญาณทําให้เรารู้ว่าเราจะไปพุ่งทยานคนที่ไม่มีลูกค้าเลยคุณเตรียมตัวรับลูกค้าให้พร้อมเลยคนที่มีตัวแทนน้อยคุณเตรียมรับตัวแทนแบบมหาศาลแบบนี้ค่ะเพราะทุกอย่างมันเป็นสัญญาณ เพราะเรานึกง่ายๆเลยธรรมชาติสร้างอะไรมาสองด้านโอ้ยฝนไม่เห็นตกเลยแห้งแรงจังเลยแล้วคุณคิดว่าฝนจะตกไหมเอาแค่นี้เพราะความเป็นธรรมชาติเป็นไปไม่ได้เลยที่โลกเราฝนไม่ตกเข้าใจแบบนี้นะนั่นหมายความว่าอะไรในเมื่อคุณขายไม่ดีมันคือสัญญาณแห่งการขายดีในอนาคตเมื่อคุณไม่มีตัวแทนไม่มีทีมงานคุณจงรู้ไว้เลยมันคือสัญญาณของอนาคต ถ้าคุณเข้าใจเหมือนที่ครูเข้าใจนะคุณจะรวยจริงคุณจะรวยเลยเพราะตอนที่ครูเป็นนี่หรือตอนที่ครูอะ่ะดิ่งครูไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยนะทุกคนว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเวลาครูสอนนะเป็นมนุษย์ต่อต้านเลยทุกคนเป็นมนุษย์ต่อต้านแต่เฮ้ยมันเป็นจริงว่ะมันคือสัญญาณครูบอกว่าเมื่อไหร่ที่เธอล้มเหลวนั่นคือสัญญาณว่าเธอจะประสบความสำเร็จไง เมื่อไหร่เธอมีสัญญาณว่าเธอเป็นนี่นั่นหมายความว่าสัญญาณแห่งการหมดนี่มันจะมาถึงเพราะมันไม่มีอะไรทุกคนที่มันเกิดด้านเดียวบนโลกใบนี้ไม่มีนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราเห็นมุมลบเตรียมไปรับมุมบวกเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาคุณเห็นมุมบวกคุณจะต้องเห็นมุมที่บวกมากกว่าเข้าใจนะคะนี่คือมุมมองของคนที่ประสบความสําเร็จอย่างจริงๆครูเมือม่อเมือ่อสมมติว่าครูมีหลาน ทุกคนครูจะมองไปที่ครูต้องมีสิบล้านน่ะมันเหมือนเราต้องมองว่ามันไม่มีวันอยู่ที่เดิมอะ่ะเข้าใจนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเห็นเราติดลบเราต้องเห็นเราบวกทุกคนเข้าใจนะคะนั่นหมายความว่าบนโลกใบนี้มีสองมุมให้เราเสมออย่าเลือกไม่ต้องเลือกเลยค่ะทุกคนแต่จงเห็นมันน่ะไม่ต้องเลือกนะว่าเออฉันจะเลือกบวกเลือกลบไม่ต้องเลือกค่ะให้คุณกระโดดท่ามช็อตไปเลยให้คุณรู้ไปเลย ให้คุณตัดสินไปเลยวันนี้ถ้าคุณยังไม่ปังนะคะทุกคนคิดบวกถ้าวันนี้นะคุณยังไม่ปังชีวิตคุณยังไม่ดีคุณเจอปัญหาคุณจงรู้ไว้เลยนั่นคือสัญญาณจากจัก,กรวาลเมื่อก่อนก็ไม่เชื่อเหมือนกันนะคะทุกคนฟังครูบาอาจารย์พูดก็ขัดหูอันนี้พูดเรื่องจริงเนาะขัดหูอะไรก็ไม่รู้สัญญาณจัก,กรวาลอะไรก็ไม่รู้เอออะไรอีกนะอา่า อย่าไนะน้มีคําว่าตะกวานมีคําว่าโอ้เยอะแยะมากมายอ่ะมันไม่เก็ตทุกคนมันไม่เก็ตเออมันไม่เก็ตแล้วมันแบบว่าต่อต้านแต่ทุกวันนี้นะคะรู้คียหมดเลยรู้มากเลยรู้แบบจนไม่รู้จะแบบบางทีอธิบายให้ฟังคุณก็อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือว่าครูรู้แล้วครูไม่รู้ว่าครูจะทํายังไงให้คุณเข้าใจมันง่ายๆเหมือนที่เพราะว่าเหมือนที่เขาพูดอะคะ่ะนักวิทยาศาสตร์บางทีพูดอะไรเราย,ยังไม่เข้าใจเลย เราก็ยังนึกว่าเข้าใจอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหมือนกันเวลาครูเก็ตอะไรครูพยายามอธิบายเพ่คุณฟังครูคิดว่าครูพูดง่ายแล้วนะแต่บางคนไม่เข้าใจครูพูดอะไรของครูวะอย่างเงี้ยบางทีเราไม่รู้ไงว่าเราจะกั่นกรองคําพูดของเรายัางไงให้มันง่ายอ่ะคะ่ะเข้าใจนะคะเราก็เลยพูดในตามภาษาของเรา